อย่างแรกเราต้องลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจอันนี้รู้อยู่แล้วนั่นคือปรัชญาของคุณปู่นะครับอย่างที่สองคือว่าอย่าหวั่นไหวกับภาวะตลาดที่ขึ้นขึ้นลงลง ส่วนที่สามคือราคาหุ้นเนี่ยมันไม่เท่ากับมูลค่าของบริษัท ส่วนที่สี่นะครับคือบริษัทที่ดี เปรียบเสมือนกับตัวต้นไม้ที่ให้ร่มเงา นี่คมมากนะครับ เงินเยอะเงินเยอะก็จริงนะมันไม่สำคัญเท่ากับการที่เรามีวินัย นี่แน่นอนอยู่แล้วคือถ้าเราไม่มีวินัยเลยนะครับอันนี้เละเทะกันไปหมดเลยนะฮะ ต่อให้มีเงินเยอะเท่าไหร่ก็เละเทะได้เหมือนกัน ถัดมาครับจำข้อไม่ได้แล้วข้อไหนแล้วนะโลกเปลี่ยนโลกของการลงทุนเปลี่ยน แต่หลักการของการลงทุนของเราไม่ควรจะเปลี่ยนครับ ความมั่นคงต่างๆเนี่ย มันก็จะมาจากรากฐานของธุรกิจที่แข็งแกร่งนี่คือสรุปโค้ดต่างๆนะครับแล้วเราต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะ แล้วคุณปู่บอกงี้เขาบอกว่า ผมเนี่ยอยากจะสามารถอธิบายการตัดสินใจของผมได้ภายในกระดาษเพียงแค่หน้าเดียวอย่าทำอะไรที่มันซับซ้อนเกินกว่าที่จะ อธิบายให้คนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเข้าใจได้นะครับ หมายถึงทุกเรื่องเนาะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการลงทุนนะครับ ถัดมานะครับเราซื้อกิจการที่มีคุณภาพไม่ต้องซื้อของที่สุดถูกที่สุดไม่ต้องซื้อของที่ถูกที่สุดแต่ซื้อของดีในราคาที่สมเหตุสมผลโอเคอันนี้เข้าใจได้นะครับ คุณปู่ Warren Buffet กับคุณปู่ชาร์ลีมังเกอร์ไม่ได้อยากแข่งขันกับคนที่เป็นระดับเทพแต่เขาจะเลือกเกมที่เขามีข้อได้เปรียบที่มี edge นะที่มีความได้เปรียบถึงจะเข้าไปเล่นเกมนั้นๆนะครับอันนี้ดีอันนี้นะครับเราต้องรู้ว่าเรากำลังเล่นเกมอะไรอยู่กะใครอยู่แล้วเรามีข้อได้เปรียบอะไรถ้าเรารู้ว่าเรามี edge ข้อไหนนะครับเราก็สามารถที่จะ ช่วยส่งเสริมศักยภาพในส่วนนั้นแล้วก็ลงทุนในส่วนนั้นนะครับหรือลงทุนในหุ้นนั้นที่เราอาจจะมี edge หรือว่ามีความสามารถในการแข่งขันหรือว่ามีความรู้มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนเหมือนเดิมนะครับจงโลภเมื่อตอนที่คนอื่นกลัวจงกลัวเมื่อตอนที่คนอื่นโลภนะแล้วก็อย่ารีบลงทุนเพียงเพราะเรามีเงินเยอะนะ เพราะฉะนั้นคือต่อให้เรามีเงินเยอะแค่ไหนเราก็อย่ารีบนะครับไม่จำเป็นต้องรีบนะครับเราก็รอจังหวะที่มีความเหมาะสมถึงจะเข้าไปลงทุนได้